โดนเปรตแกล้ง เมื่อหลวงปู่หลับตานั่งสมาธิได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ท่านรู้สึกว่ามีใครบางคนมาเป่าลมเข้าไปในหูขวา ท่านรู้สึกสะดุ้งเล็กน้อย แล้วมันก็กลับมาเป่าทางหูซ้าย ท่านพยายามข่มใจนั่งสมาธิต่อไป แผ่เมตตาให้ก็ไม่เป็นผล มันยังคงรบกวนอยู่นั่นเอง หลวงปู่ลืมตาขึ้น เอ่ยปากขับไล่มัน มันก็หัวเราะชอบใจแล้วก็หนีไป หลวงปู่นั่งสมาธิต่อ ไม่นานมันก็กลับมาอีก แกล้งเป่าลมเข้าหูท่าน ทำล้อเล่นเช่นเดิม พอเอ่ยปากไล่มัน มันก็หนีไป ไม่นานมันก็กลับมาอีก ทำอยู่เช่นนั้น หลวงปู่คิดอุบายที่จะขับไล่ โดยจะเอาน้ำมาสาดมัน ท่านลุกจากที่จะไปหยิบขันเพื่อตักน้ำ ปรากฏว่าไม่มีขันในที่ที่หลวงปู่วางไว้ คิดว่าผีมันคงเอาไปซ่อน มันหัวเราะเยาะแบบรู้ทัน หลวงปู่คิดจะเอาไม้ขีดเผาหัวมัน แต่ก็คว้าหากลักไม้ขีดไม่เจอ มันเอาไปซ่อนอีก ดูมันเล่นตลกกับท่าน ท่านคิดจะทำอะไร รู้สึกว่ามันจะรู้ทันไปหมด เจ้าผีเปรตยิ่งหัวเราะได้ใจใหญ่ หลวงปู่หมดหนทางจะจัดการกับผีเปรตตนนั้น ท่านจึงดึงมุ้งกลดลงกลาง แล้วนั่งภาวนาในมุ้งกลด โดยไม่ยอมนอนเลยตลอดคืน ท่านทำสมาธิไปจนได้อรุณวันใหม่ เจ้าผีเปรตตนนั้นจึงหนีขึ้นไปบนเขา แล้วส่งเสียงร้องบอกท่านว่า เรายอมแพ้ท่านแล้ว ถึงตอนเช้า หลวงปู่ตื้ออจลธรรมโม ก็เดินไปหาหมู่คณะที่อยู่ห่างออกไป ซึ่งมีหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่เป็นประธานอยู่ที่นั้นด้วย พอหลวงปู่ตื้อเข้าไปถึง หลวงปู่มั่นก็กล่าวทักว่า ท่านตื้อ เมื่อคืนนี้คุณทำอะไรอยู่ หลวงปู่ตื้อกราบเรียนว่า กระผมรบกับผีขอรับ กระผมทำอย่างไรเจ้าผีตนนั้นก็ไม่หนีจนได้อรุณ สว่างขึ้นเจ้าผีตนนั้นจึงขึ้นเขาไป หลวงปู่มั่นพูดขึ้นว่า ดีแล้วท่านตื้อ ผีมันปลุกเราให้ภาวนา จากนั้นหลวงปู่มั่น หลวงปู่ตื้อ และพระเณรทุกองค์ก็แยกย้าย ออกเที่ยวบิณฑบาตตามสมณกิจ เมื่อฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว ต่างองค์ต่างก็แยกย้ายไปบำเพ็ญเพียรยังสถานที่ของตน หลวงปู่ตื้อได้เล่าให้ลูกศิษย์ฟังภายหลังว่า ผีตนนั้นเป็นผีเจ้าที่ที่ใหญ่จริงๆ เราชนะมันได้จึงไปรอด แต่ถ้าเราเอาชนะมันไม่ได้ก็คงจะลำบาก ต่อจากนั้นเจ้าผีก็ไม่ปรากฏให้เห็นอีกเลย หากแพ้มันแล้วมันคงจะมารบกวนทุกคืน ในเหตุการณ์เช่นนั้นต้องอาศัยความอดทนอดกลั้นเป็นที่สุด จะท้อถอยไม่ได้ หายใจเข้าออกก็ต้องมีพุทโธเป็นประจำ ขาดไม่ได้ คำว่าพุทโธนี้เอง ผีกลัวเกรงมากที่สุด อาจารย์เสือที่บ้านภูดิน ในสมัยที่หลวงปู่ตื้ออจลธรรมโม ท่องธุดงค์อยู่ทางฝั่งประเทศลาว มีช่วงหนึ่งได้พักปักกลดอยู่ที่บ้านภูดิน เพียงคืนแรกที่หลวงปู่ไปถึง ได้ยินเสียงเสือใหญ่ลายพาดกลอนมาร้องอยู่ใกล้ๆ บริเวณที่ท่านปักกลด และทราบจากชาวบ้านว่า เสือตัวนั้นเพิ่งฆ่าคนตายมาไม่นาน จัดเป็นเสือที่ดุร้ายที่ชาวบ้านหวาดกลัว ในคืนนั้นทั้งชาวบ้านรวมทั้งวัวควาย ต่างพากันตระหนกกลัว ต่างเฝ้าคอยระวังตลอดคืนไม่กล้าหลับนอน ชาวบ้านได้มาบอกให้หลวงปู่ระมัดระวังตัว เพราะกลัวเสือจะมาทำร้ายท่าน ด้วยท่านปักกลดอยู่องค์เดียว ห่างไกลหมู่บ้านคน หลวงปู่ไม่ได้แสดงอาการวิตกกังวลให้เห็น ท่านพูดกับโยมว่า อาจารย์เสือมาช่วยสอนกรรมฐานให้หรือ หลวงปู่ท่านบอกว่า ท่านเองก็ไม่ประมาท คอยระมัดระวังเช่นกัน แต่จะไปแสดงอาการกลัวหรือกังวลมากก็ไม่ได้ ท่านต้องหนักแน่น เพราะเป็นที่พึ่งทางใจให้ชาวบ้านได้ เสียงเสือร้องรอบๆบริเวณที่ท่านปักกลดตั้งแต่หัวค่ำ หลวงปู่นั่งสมาธิภาวนาอยู่ภายในตลอด ไม่ได้นึกหวั่นไหวเลย พอตกดึกเสียงเสือก็เงียบหายไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จิตท่านสงบแนบแน่นอยู่ในสมาธิ ไปจนถึงเวลาไก่ขันต้น ก็คงประมาณตีสามหรือตีสี่เกือบจะแจ้งแล้ว ในคืนนั้น หลวงปู่นั่งสมาธิภาวนาอยู่ในกลด ไปจนได้ยินเสียงไก่ขันครั้งแรก ประมาณตีสามตีสี่น่าจะได้ ได้มีวิญญาณของพระเข้าหาหลวงปู่ในสมาธิ บอกว่าชื่อพระอาจารย์คำบอมาบอกท่านว่า ท่านหลวงทหารและหลวงชาเอาของมาฝากไว้ที่ใต้ต้นขอเมื่อครั้งสมัยเมืองเวียงจันทร์แตก ท่านพระอาจารย์จะเอาไปก็ได้ แต่ก่อนจะเอาไปให้สวดมงคลสูตรเสียก่อน และไม่ต้องมีเครื่องบูชาอะไรหรอก วิญญาณพระอาจารย์คำบอได้บอกสถานที่ซ่อนทรัพย์และให้คำแนะนำว่า เมื่อท่านเดินไปจากที่นี้ถึงต้นขอแล้ว ให้ยกเอาหินที่วางซ้อนกันสามก้อนออก แล้วขุดลึกลงไปประมาณสามศอกเท่านั้นก็จะเจอ ในนั้นมีพระเงินและพระทองคำหลายองค์ เพราะในขณะนั้นท่านหลวงทหารและหลวงชาได้นำมาฝากไว้แล้วไม่รู้ว่าท่านทั้งสองหายไปไหน และเจ้าปู่เองก็จะไปที่อื่นแล้ว ต่อจากนี้จะไม่มีคนเฝ้ารักษาแล้ว หลวงปู่ตื้อท่านรับทราบเฉยๆ ไม่ได้โต้ตอบแต่อย่างใด สักครู่หนึ่ง วิญญาณของพระอาจารย์คำบ้อก็หายไป อีกครั้งหนึ่งที่หลวงปู่ตื้ออจลธรรมโม บำเพ็ญเพียรอยู่ที่บ้านภูดิน ในคืนหนึ่งได้ปรากฏนิมิตเป็นชายร่างสูงใหญ่และตัวดำมาก ท่านว่าดำยิ่งกว่าถ่านไฟเสียอีก ได้มาปรากฏอยู่ข้างหน้าท่าน แล้วก็พูดอย่างไรก็ฟังไม่ชัด หลวงปู่ได้ถามกลับไปว่า เจ้าเป็นชาติอะไร เขาตอบสั้นๆว่า เป็นเผ่ากุยก่อมองกะเร หลวงปู่ไม่เข้าใจจึงถามไปอีกว่าเป็นเทวดาหรือ เขาก็ตอบย้ำคำเดิม ฟังไม่ได้ความว่าเป็นชาติอะไรกันแน่ พูดจากันไม่รู้เรื่อง หลวงปู่จึงบอกให้นั่งลงและกราบพระ ผีตนนั้นได้แต่ยิ้มไม่ยอมไหว้พระ หลวงปู่จึงพูดว่า ถ้าไม่ไหว้พระก็จงหนีไปเถิด เขาทำท่าจะนั่งลงแต่ไม่นั่ง แสดงอาการย่อตัวเล็กน้อยแล้วก็หลีกหนีไป หลวงปู่ตื้ออจลธรรมโมได้ทำความเพียรอยู่ที่บ้านภูดินต่อไปเรื่อยๆ คืนหนึ่งมีเทพองค์หนึ่งนามว่าทีฆาวุโส ได้ประกาศตนว่า ชาติก่อนเป็นเจ้านครเวียงจันทร์ได้เข้ามาหาท่าน ท่านทีฆาวุโสได้พูดกับหลวงปู่ตื้อว่า เจ้าหัวลูกมาจากไหน เจ้าปู่ได้เฝ้าดูเห็นว่าท่านเคร่งครัดในการปฏิบัติธรรมมากน่าเลื่อมใส สมัยนครเวียงจันทร์ครั้งก่อนนั้น ชาวเมืองได้ตั้งใจบำเพ็ญกุศลกันดีมาก แม้เจ้าเมืองก็ใส่บาตรทุกวันด้วย เจ้าปู่เห็นท่านไปบิณฑบาตแล้ว ไม่ค่อยจะมีคนใส่บาตรเลย นับว่าท่านมีความอดทน น่ายกย่องสรรเสริญท่านมาก ที่ไม่ท้อถอยในการบำเพ็ญเพียร ไม่เห็นแก่ได้ บางวันเจ้าหัวลูกไม่ได้ฉันอาหารบิณฑบาตเลย น่านับถือในความอดทน และความตั้งใจของท่านจริงๆ ต่อจากนั้นท่านเจ้าปู่ทีฆาวุโสก็กล่าวคำอำลาว่า วันนี้เป็นวันที่เจ้าปู่จะไปจากที่นี่แล้ว กล่าวเพียงเท่านั้น เจ้าปู่เทพองค์นั้นก็หายวับไปทันที